สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ พระมหาเทวะ พระสงฆ์นอกรีต พุทธศาสนาที่เปลี่ยนไป พุทธเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ได้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกขึ้น เพื่อรวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ให้เป็นหมวดหมู่ และชำระสะสางพระวินัยเพื่อให้มีกฎเกณฑ์ดำรงไว้ซึ่งพระศาสนาให้บริสุทธิ์ยังยืนต่อไปในอนาคต เปรียบดังรัฐธรรมนูญการปกครองในระบอบประชาธิปไตย จึงมีการทำสังคายนาพระไตรปิฎกกฎขึ้นครั้งที่ 1 2 3 นั้น กระทำในประเทศอินเดีย พระสงฆ์ที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันจึงแบ่งแยกพุทธศาสนาออกเป็น2นิกายใหญ่ๆ คือ นิกายเถรวาทหรือหินยานกับอาจาริยวานหรือมหายาน นอกจากนี้ยังมีลัทธินิกายอื่นๆ แต่จะกล่าวถึงเฉพาะการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 1 2 และ 3 โดยลำดับ การสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 1 กระทำหลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพาน 3 เดือน สาเหตุเพราะว่าพระภิกษุรูปหนึ่งบวชเมื่อแก่ ชื่อว่าพระสุทันทัต กล่าวดูหมิ่นพระธรรมวินัย พระมหากัสสปะ เกรงว่าพระธรรมวินัยจะเสื่อมสูญ จึงเรียกประชุมสงฆ์พระอรหันต์500 รูป ได้ทำสังคายนา ณ ถ้ำสัตบัญคูหา พระมหากัสสปะเป็นประธานทำหน้าที่ซักถาม พระอานนท์เป็นผู้วิสัชนาพระวินัย พระอุบาลีเป็นผู้วิสัชนาพระวินัย ทำอยู่7 เดือนจึงสำเร็จ สังคายนาครั้งที่2 เกิดขึ้นหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน 100 ปี สาเหตุมาจากพระภิกษุวัชชีบุตรกลุ่มหนึ่ง ปฏิบัติย่อย่อยต่อพระวินัย 10 ประการ เช่น เก็บเกลือไว้ในเขาสัตว์เพื่อนำมาผสมอาหารได้ตลอดไป เมื่อตะวันตกเกินเที่ยงวันไปแล้วประมาณ2 องคุลีฉันอาหารได้ ฉันสุราอ่อนๆได้เป็นต้น ทำสังคายนาที่เวลุการามเมืองไผ่สาลี พระเจ้ากาบโสดเป็นผู้อุปถัมภ์ทำอยู่ 8 เดือน จึงสำเร็จการสังคายนาครั้งที่ 3 กระทำเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน 235 ปี เนื่องจากมีเดียรถีย์ผู้ปลอมบวชในศาสนาแสดงธรรมผิดไปจากหลักธรรมของพุทธศาสนา ในครั้งนี้มีพระโมคคัลลีติสสเถระเป็นประธาน เรียกประชุมสงฆ์มีพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นผู้อุปถัมภ์ในการทำสังคายนาเพื่อดำรงไว้ซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องและบริสุทธิ์ และส่งพระเถระที่สำคัญไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาในดินแดนต่างๆ พระพุทธศาสนาจึงมาถึงดินแดนสุวรรณภูมิหรือประเทศไทยปัจจุบันในสมัยนั้นนั่นเอง หลังจากนั้นก็มีการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งต่อๆมาในประเทศศรีลังกา พม่า และไทยตามลำดับ จากหลักฐานของชาวพุทธฝ่ายมหายานในประเทศจีน ยอมรับการทำสังคายนาพระไตรปิฎกกฎครั้งที่1และ2ที่กระทำในอินเดีย แต่รายละเอียดแตกต่างจากพระสงฆ์ฝ่ายเถรวาทหรือหิมยาน โดยเฉพาะการสังคายนาครั้งที่2สาเหตุแห่งการทำสังคายนาในครั้งนี้ แทนที่จะเป็นวัตถุ10ประการ ที่พระภิกษุชาววัชชี ประพฤติผิดพระธรรมวินัย หากแต่เป็นทฤษฎีทิฏฐิ5ประการ ของพระมหาเทวะเถระ ที่เป็นต้นแบบของพระสงฆ์นิกาย ที่ประพฤตินอกรีต ดังที่จะกล่าวต่อไปนี้ ทฤษฎี5ประการนี้เป็นสาเหตุแห่งความขัดแย้งที่สำคัญ โดยพระมหาเทวะแยกหมู่ประสงค์ออกไปทำการสังคายนาพระไตรปิฎกในการแยกพระภิกษุสงฆ์ไปทำการสังคายนาเพื่อตั้งลัทธินิกายของตนขึ้นเรียกว่ามหาสักทิกะ ที่เมืองกุสุตปุระ มีจำนวนพระภิกษุสงฆ์เข้าร่วมประชุมถึง 1,000 รูป ทฤษฎีทิฏฐิ5ประการที่เป็นสาเหตุของความขัดแย้งมีดังนี้ 1. พระอรหันต์อาจถูกมารยั่วยวนได้ 2. พระอรหันต์อาจมีอัญญาณความไม่รู้ในบางสิ่งบางอย่างได้มิใช่ผู้รู้แจ้งทุกอย่าง 3. ผู้ที่รู้ว่าตนบรรลุมรรคผลแล้วนั้นจะต้องอาศัยคำพยากรณ์จากบุคคลอื่น 4. พระอรหันต์อาจมีความสงสัยในบางสิ่งได้ 5. อริยมรรคอริยผลจะปรากฏแก่ผู้เปล่งวาจาว่าอโหทุกทุกหนอทุกหนอ ทฤษฎี5ประการนี้เป็นข้ออ้างของพระมหาเทวะเพื่อปกปิด ความผิดของตนโดยความเป็นจริงแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระอรหันต์เป็นผู้รู้แจ้งหมดกิเลสแล้วโดยสิ้นเชิง กิเลสที่ละได้แล้วย่อมไม่กำเริบกลับมาอีก รู้แจ้งประจักษ์ด้วยตนเองไม่ใช่มีใครมาพยากรณ์และเป็นแนวคิดของชาวพุทธทุกคนแม้ไม่บรรลุธรรมก็เชื่อแนวคิดนี้ว่าถูกต้อง แต่เมื่อมีผู้เสนอแนวคิดใหม่ออกไปจากความเชื่อดั้งเดิม จึงเชื่อได้ว่าจะต้องมีผู้คัดค้านและปรารถนาความเห็นผิดนั้น ต่อไปจะกล่าวถึงประวัติของพระมหาเทวะ ผู้ที่เป็นเจ้าของแห่งทิฏฐิหรือทฤษฎี5ประการ จากหนังสือเทศธรรมมติจักสาร ของพวสุมิตรและอัตกภาแห่งคัมภีร์ รจนาโดยพระเถระชื่อจีน กับอัตกภาฝ่ายมหายานของท่านปรมารภะ ซึ่งกล่าวว่าหลังจากพระองค์ปรินิพพานได้116 ปี ท่านมหาเทวะเป็นบุตรพ่อค้าเมืองมัทุราเกิดในตระกูลเกาศิวะ เป็นชายหนุ่มรูปงามที่ต้องตาต้องใจของสตรีมาก จนอายุเมื่อได้ 20 ปี บิดาได้ค้าขายต่างเมือง มหาเทวะอยู่กับมารดาได้ลักลอบได้เสียกับมารดาของตน เมื่อบิดากลับมาเกรงว่าพ่อจะทราบความ จึงวางแผนร่วมกับมารดาฆ่าบิดาของตนเสีย ด้วยการวางยาพิษในอาหารจนสำเร็จ กลัวความผิดจะปรากฏจึงนำมารดาไปอยู่เมือง ปาริบุตร ได้พบพระอรหันต์รูปหนึ่งที่ตนเคยรู้จักเมื่อครั้งอยู่เมืองมัทุรา เกรงว่าพระอรหันต์รูปนี้จะเปิดเผยความลับของตน จึงฆ่าพระอรหันต์รูปนั้นเสีย หลังจากนั้นมารดาที่เป็นภรรยานั้นไปมีความสัมพันธ์กับชายอื่น เขาโกรธมากจึงฆ่ามารดาของตนอีก หลังจากก่อกรรมทำเข็ญมากมาย เกิดความสลดใจจึงไปขอบวชอยู่ที่วัด อาศัยเป็นคนเรียนเก่งจึงศึกษาพระปริยธรรม จนมีความรู้แตกฉาน เป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง เมื่อมีคนเคารพนับถือมาก ก็อวดอุตริมนุษยธรรม เพื่อต้องการลาภสักการะมากขึ้นไปกว่าเดิม ประกาศให้คนโดยทั่วไปได้รู้ว่าตนเป็นอรหันต์จึงมีผู้เลื่อมใสมาขอบวชเป็นลูกศิษย์มากมาย วันหนึ่ง พระมหาเทวะนอนหลับฝัน อสุจิเคลื่อน เมื่อลูกศิษย์นำสบงไปซักเห็นเข้าจึงถามว่าพระอาจารย์เป็นพระอรหันต์หมดกิเลสแล้ว ทำไมจึงฝันเห็นจนอสุจิเคลื่อน พระมหาเทวะตอบว่า พระอรหันต์ทั้งหลายบางครั้งอาจถูกมารยั่วยวน จนอสุจิเคลื่อนได้ในเวลาหลับ ศิษย์ของท่านบางคนถูกมหาเทวะบอกว่าพระรูปนี้เป็นอริยบุคคลระดับนั้นระดับนี้ แล้วพระเหล่านั้นมีความรู้สึกว่าตนเองก็ยังไม่ค่อยรู้อะไร แต่ทำไมอาจารย์บอกว่าเป็นพระอริยบุคคล จึงเข้าไปเรียนถามพระมหาเทวะตอบว่าพระอรหันต์บางทีก็มีความไม่รู้ในบางสิ่งได้ ถ้าผมเป็นพระอรหันต์จริง ทำไม ผมจึงยังมีความสงสัยอยู่ ตอบว่าพระอรหันต์อาจมีความสงสัยในบางสิ่งได้ ตามธรรมดาพระอรหันต์ย่อมมีญาณหยั่งรู้ด้วยตนเองมิใช่หรือ ทำไมผมจึงไม่รู้ต้องให้อาจารย์บอก จึงรู้ว่าตนเป็นพระอรหันต์ ศิษย์ถาม ผู้ที่รู้ว่าตนเองเป็นพระอรหันต์ต้องอาศัยคนอื่นพยากรณ์ให้เท่านั้น พระมหาเทวะตอบ หลังจากประพฤติตนนอกรีต นอกรอย หลายอย่างเข้า พระมหาเทวะก็กุ้มใจ อยู่ในอริยบทไหนก็มีแต่ความร้อนรุ่ม คือหนึ่งกุ้มใจมาก จนนอนไม่หลับ จึงอุทานขึ้นมา อโหทุก อโหทุก แปลว่าทุกหนอ ทุกหนอ มีต่อในคลิปถัดไป ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ